สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมรู้สึกมันไม่ไอ้นี่เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่พูดได้
ผมครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ
ค่ะขอโทษนะ
คุณ irenzia จากช่อง irenzia ครับผม
เย้
irenzia จาก vtopia
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
มาไงเนี่ย
ก็
ดังดีนะนั่น
คุณ ชวนผมมา
<laughs> ปกติอะผมจะพาเพื่อนผู้ชายมา donate นะครับ เพราะว่าผู้ชายเขาชอบ VTuber กันอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะพา VTuber มา donate VTuber ยังไงล่ะ
โอ้แต่ไอเลนไม่มีตังค์อ่ะ
ใช้ตังค์พี่เนี่ยแหละ
อู้จริงเหรอคะ
ใช่ อย่างแรกเลยไอเรน
สวัสดีนะ
donate ครั้งแรกมีอะไรอยากให้เป็นพิเศษไหมครับ
สวัสดีค่ะคุณจีจ้านะปอปีจูจูนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
เราจะ donate ใครกันคะวันนี้
เรา donate คุณไฮไฮ
โดเนทไม่น่ารักเลยค่ะเบลฉันน่ารัก
อู้
ช่องเขาก็ donate เดี๋ยวโหดเหมือนกันนะ
ใช่
อันนี้อาจจะไม่ต้องการ
<laughs> ชอบ donate มือหนึ่ง
สู้ไหวเปล่า <laughs> สู้ไหวเปล่า
ชอบ donate มือหนึ่งสู้ไม่ไหววะ ไม่รวยยังวะเอา
มีชอบกิน
เศร้าเนาะ
donate แรกให้น้อง irenzia เลือกเลย
นะคะ ส่งอาหารค่ะ
ปกติอ่ะคุณทินชอบ
สวัสดีนะ ค่ะ
เล่นมุก5 บาท10 บาทอ่ะวันนี้เราจะ
นะคะ
อะไรดี
มุกอะไรดี
ป้ายพวกเราก็คงแบบ
เอาแบบอะไรก็ได้น้องไอเรนเซีย
<laughs>
ให้ฉันได้ป้ายอาหารก่อนมา
ค้นหาในเน็ตได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คนเจ้าชู้
ชื่ออะไรดี
เดี๋ยวนะ
กินว่าที่มีเดบิวต์
ชินวู and irenzia โอ้โห ชื่อ
ทำไมชื่อมันดูแบบ
ให้รู้กันเลยว่ามาเป็นคู่
อ่า
ยินคีโตค่ะ
เออ
อ๋อต้อง
ได้ละหนูได้ละ
ไหน
เห็นป่าเห็นเขาเห็นใจเราบ้างหรือยังนะเธอ
มันแค่แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็น แครกเกอร์
เรารอเธอรับรักอยู่นะ
มัชเมลโล่แล้วเพื่อ
เห็นป่าเห็นเขาเห็นใจเราบ้างหรือยังนะเธอ
แบบว่า
เรารอเธอรับรักอยู่นะตึ๊ดตึ๊ด
อืม
TeenMu ตัวจริงต้องหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ทีนมูจริงตัวจริงวันนี้ทีนมูต้อง100 บาทยังไงล่ะ
อืม
donate แรกมาก็มุกเสี่ยวเลยนะ
ใช่ค่ะต้องห้ามไหมคะเนี่ย
ฮะ
ต้องห้ามไหมคะ
<laughs> ไม่ต้อง ไม่เรามาด้วยกันดูชื่อด้วย
อ๋อ เรามาด้วยกันเนาะ
<laughs> ทำไมอยากห้ามเหรอ ถึงห้ามก็ไม่ได้หรอกนะ ห้ามไปก็เท่านั้นแหละ ไป
น่าสนใจทำขนมไม่เป็นทำเป็นแต่ของคาวอันนี้ไม่น่ายากนะ
ติง
ว่าว่า
อาริกาโต เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขออ่านชื่อแบบทำไมชื่อมันยาวจังเลยอ่ะ
<laughs> ชื่อยาวจัง
ทีนโมแอน irenzia เห็นป่าเห็นเขาเห็นใจเราบ้างหรือยังนะเธอ เรารอเธอรับรักอยู่นะ
เขาจะรับรักเราไหมนะ
ไอเรนจัง
คะ
คะ
ไอเรนจัง
ค่ะ
ไอเดจัง
ถ้า
ทำไมเขาติดขัดเลยอ่ะ
รับรักคนไม่เก่งอะค่ะแต่ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับ donate 100 บาทแล้วก็ความรักจากทั้งคู่นะคะขอบคุณมากค่ะ
เย
รักนะคะ
้
อุ๊ย เขารับรักเราแล้วอะค่ะ
นั่นสินะ
เขารักเราแล้ว
<laughs>
<laughs> เอ้ย complete ว่ะ
น่ารักเห็นไหม
อ๋อ ถ้าเป็นตัวจริงนี่คือแบบว่าไฮ ไฮมีเรื่องอยากจะพูดมานานแล้วอะค่ะพูดได้ไหมนะ
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ มีอะไรพูดอะไรครับ
หือ
พระเจ้าชู้ตอนนั้นไฮเคยเล่าใช่ไหมมันมีแฟนคลับของเขาดูเขาอีกทีแล้วมาดูเราเข้าห้องน้ำอีกทีก็เป็น
ใช่มีคลิปหนึ่ง
moment ที่เลวร้าย
อ๋อเห็นเขานิ่งๆนึกว่าเน็ตหลุดอ๋อเข้าห้องน้ำเหรอ
เลวร้ายมาก
ใช่แล้วจังหวะดี
ๆก็ขออภัยด้วยนะคะที่วันนั้นหนูเข้าห้องน้ำต่อหน้าต่อตานะคะ
หนูเข้าห้องน้ำถ้าหนูไม่บอกพี่ก็ไม่รู้ละค่ะ
พระเจ้าชู้
ต้องกดติดตามก่อนนะถึงจะเม้นได้อ่ะเดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าเป็นตัวจริง
สมัยก่อนนะสมัยนี้ไม่ไหว
กดกระดิ่งด้วยไหมคะ
ไม่ชอบอะทนกินไม่ไหวนะสวัสดีค่ะคุณกาเลน
กดกระดิ่ง กดกระดิ่ง อะไรเดียอะไรเดียคำคมห้องน้ำ
น้ำนมแทนไอติมโคตรคืออะไร จริงๆวานิลากับโคลาเวลามันแบบว่าถ้ามันเป็นไอติม
คำคมห้องน้ำเป็นประตูห้องน้ำโรงเรียน
ของ คือหวานแต่แบบเอาน้ำนมโคลาแล้วมันจะฟู
กำแพงห้องน้ำ
คนขี้อย่าใจลอยคนคอยใจจะขาด
สั่งพิซซ่าไหมใช่ใช่ใช่อร่อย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 แนะนำแนะนำ
อันนี้แล้วกัน
เขาแบนแน่เขาแบนแน่
แบบคุณเมดด้วยเลยอร่อยมาก
เอาคำคมห้องน้ำไงเอามาจากประตูห้องน้ำเลยนะ
แล้วไฮชอบไปทำกับร้านบุฟเฟ่
เอ้ยแล้วดูดิอะไร search เจอด้วยอ่ะ
ร้านบุฟเฟ่มันจะมีไอติมให้ตักใช่ไหมแล้วก็ใส่แก้ว
เฮ้ยนี่มันคำอะไรวะเนี่ยไม่มีคนค้นหามันด้วยเหรอวะเอ้ยมันเป็นคำอะไรอ่ะ
ที่ชอบแบบว่าเอาโค้ก
เพลงแดน
มันเป็น
ไปแล้วก็ไปตักไอติมใส่แก้วเขา
มัน ฮะ มันเป็นเพลงเหรอ โอ้โหไฟแสบตา
เออเออ
พี่จะอ้วกแล้วโอ้มึนหัวมากโอเคคนขี้อยากจะอะไรคนคอยใจจะขาดจัดไป
สวัสดีครับนะคะ ผมไม่ค่อยชอบครับ อ๋อใช่ใช่ถ้าคนไม่ชอบกล้วยจะกินไม่ไหวนะ
คำคมห้องน้ำ เฮ้ยเขาจะว่าพี่ไม่ได้นะพี่ search จริงๆนะคำคมห้องน้ำแล้วพี่
ไอติมวานิ
อ๋อ
เจออันนี้
ลาเออไฮเคยแต่ไฮเคยทำมาม่าแล้วเอา
เป็นคนจริงใจไง search เจออะไรก็ใส่อันนั้นลงไป
พี่ไม่ได้เป็นคนคิดนะ
นมร้อนไปใส่แทน
เออ
ไป
คือเอานมร้อนใส่แทนน้ำร้อนแล้วพวกแบบรส
ไป
ปิง
ต้มยำน้ำข้นอะไรพวกเนี้ยอร่อยนะ
ว่า
อะ
อาริกาโต
คนขี้อย่าใจลอย
ทีมูแอน irenzia นะคะ คนขี้อย่าใจลอยคนคอยใจจะขาด เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว ขอโทษที่ปกติเข้าห้องน้ำนานนะคะเดี๋ยวขอโทษ
What the
<laughs>
เดี๋ยวขอโทษ ที่ไหน คมมาก
เข้าห้องน้ำ
อืม เอามาจากกำแพงห้องน้ำในโรงเรียน
ให้ว่าให้เคยดูคลิปของคุณทีบูนะปกติเขาจีบสาวไม่ใช่เหรอ ตายแล้ว
ปกติเขาจีบสาว
ภาพพจน์ไทยมันเป็นยังไงกันนะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วเขาคุยเรื่องอาหารอยู่
ฉันเซ็นเซอร์ชื่อ topic แล้วนะ
แล้วเป็นช็อกโกแลตด้วยผมขอโทษ
เข้าเรื่องกันต่อเถอะนั่นสินะ
จบละ
อเลนนี่เพื่อนเธอเธอรับผิดชอบ
สวัสดีค่ะคุณเฟรดดี้นะคะยินดีต้อนรับค่ะ
คุณทีมเป็นคนเลือกเองอะ
คนเจ้าชู้
ด่าพี่ทีนให้ฟังหน่อยค่ะแบบ
พลาด ไม่เคยลองนะไม่เคยกินไม่เคยกิน
เต็ม 10 ขอแบบแรงๆ
ไทยมีแค่บางลูกแค่นั้นแหละไทยไม่ได้
โอ้ยน้อง irenzia ทำไมทำอย่างนี้กับพี่ล่ะ
ลอง ทุกคนเดี๋ยวมาดู
โถ่เอ้ยก๊อปอะไรอย่างนี้มาโอ้พี่ก๊อปมาเลยนะเนี่ยตามที่น้อง
พี่
เบรกแดนปะ
พิมพ์มาเป๊ะๆเลยทำไมน้องแบบ
อ๋อหมึกเบรกแดน
ต้อง request อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอคะเนี่ย
เบรกแดนจริงด้วยไม่ใช่เบรกแตก
แต่พี่แบบพี่ยอมนะ
ตายสมอง
ค่ะ ก็
นึกว่าเหมือนพวกกล้วยเบรกแตกอะที่มันกล้วยแบนๆอะนึกว่าเป็นหมึกแบน
สิ่งไหนที่ไฮจังพูดในวันนี้ก็แทนความรู้สึกไอเลนไปนะคะ
แต่มันหมึกมันมาเต้นจริง
<laughs> อะไร
<laughs>
ติง
คงต้องหาอากาศลองแล้วล่ะแต่ว่ามันจะแบบ
โอ้แต่ว่าเขาไปไวมากเลยนะ
ว่า
อะอาริกาโต
อ๋อ สงสารเขาจัง แต่เขาน่ารักเนาะเขาน่ารักจัง
เขาน่ารักจัง
อะไรนะด่าพี่ทีให้ฟังหน่อยค่ะแบบ10 เต็ม 10ขอแบบแรงๆจากหนูไอ
ใช่พี่ทีนส่งค่ะให้
ให้ ด่าคนไม่เป็นเดี๋ยวนะ
นะเขาไม่เป็น
คนเจ้าชู้ได้ไหมน่ะ
เขาจะ เออ
เห็นพี่ทีไปหาสาวหลายคนมากเลยแค่ให้เข้าห้องน้ำนะแวะมาหน่อยไม่ได้แล้วค่ะคนเจ้าชู้อะไรประมาณนั้นได้ไหม
เขาจะ เขาจะชู ไม่เจ็บเลยไอ้เหี้ย
ขอโทษที่เข้าห้องน้ำ
ไม่เจ็บเลย
คุณชอบให้เขาด่าไง
ด่าไม่เป็นไอเลนเธออยู่ไหนเธอมากดตัวไปตีกันเองก่อน
นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
โชคชะตามันโหด
ไอเลนก็
พยายามเข้านะคะ
ร้ายทำไมต้องมาหาหนูตอนเข้าห้องน้ำ
โดนไอ้เจ้าชูมาก็เจ็บเหมือนกันนะขอแรงกว่านี้ได้ไหมคะ
ขอแรงกว่านี้เลยไหมแรงกว่านี้คืออะไรตามใครก็ได้ช่วยหนูหน่อย
ชูเรื่องเจ้าชู้
ช่วยดูนะ
เออ
เรื่องเจ้าชู้เจ้าชู้คุณทีมันร้ายเอ้ยพี่ไม่ได้เจ้าชู้ขนาดนั้นเลย
เอ้ย
เมื่อกี้พี่บอกว่าเจ็บแสดงว่ามันแทง
คุณจิวจะเลิกโกรธอะไรพี่
ใจดำอยู่แหละ
พี่ไม่เคยเจ้าชู้เลยนี่มันบ่นนี่มันไม่ใช่ด่าเว้ยด่ามันต้องยังไงฮะไอเลน
แต่ว่ายังจำคำได้อยู่เลยว่าตอนไปดูไลฟ์ใช่ไหม
ด่ามันต้องแบบไอ้คุณทีนทำไมชอบเข้ามาจังหวะนรกแบบนี้วะตอนอื่นมีเยอะแยะทำไมไม่เข้ามาไอ้หมอนี่นี่เจ้าชู้ก็เจ้าชู้นายมันร้าย
ร้องไห้แล้ว
<laughs>
<laughs> พี่แบบพี่อยากโดนด่าแบบ พี่พูดได้ป่าวะ
ได้หรือเปล่า
ได้ไหมวะ
<laughs> ได้
เดี๋ยวเซ็นเซอร์เอาแล้วกันนะไอเด็ก
อ่ะฮะ
อย่างเงี้ย
อุ้ย
ขอให้เงินเดือนหมดแรงไหมครับเธอ
เขาเริ่มสนุกแล้วนะ
เขาเริ่มสนุกแล้วค่ะเขาเริ่มสนุกแล้ว
ด่าเจ้าชูโดนแชทไปด้วยนะโดนกันหมดแหละพวกนายน่ะ
สมมติคุณทีนถอดปลั๊กเน็ตให้จะด่ายังไงคะ
สมมติคุณทีนถอดปลั๊กเน็ตไฮไฮจะด่าอะไรอีเวน
ไอ้
คนเจ้าชู้ ก็เวน
อย่าโดนด่าอีกจังเลยครับทำไมต้องเรื่องเจ้าชู้วะทำไมต้องเล่นเรื่องเจ้าชู้ผมเจ้าชู้ตรงไหน
เออ ก็พี่ดูเป็นคนอย่างนั้นไม่ใช่เหรอคะ
ฮะ
<laughs>
คนเจ้าชู้
วิอะไรลูกได้ยินเสียงแมวพี่ไหม
ได้ยินค่ะ
ลูกออกกล้องไหมลูก ว้าว
หนูคุยภาษาแมวได้ด้วยแหละ
เนี่ย
พ่อเจ้าชู้ผมไม่อยู่ด้วยแล้วไปดีกว่า
อย่าพูดอย่างนั้น
<laughs>
นี่พี่ขอบ่นนิดหน่อยเว้ย
ได้ค่ะ
พี่แบบคือมีคนมาบอกชอบพี่เยอะมากใช่ไหมแต่ไม่มีใครคุยกับพี่เลย
อืม หนูก็ชอบพี่เหมือนกัน
ทำไมเราไม่ลองมาแต่งงานกันดูล่ะ
ฮะ
ฮะ <laughs> อย่านะอย่าช่วงนี้ยิ่งหวั่นไหวง่ายไปไกล
<laughs> <laughs>
ไม่มีใครคุยด้วยเลยพี่จะร้องไห้แล้ว <laughs>
พี่เป็นคนน่าเอ็นดูนะถ้าแบบคุยด้วยเยอะๆแต่ว่าถ้าสมมุติแว็บแรกหนูก็เฮ้ยไม่กล้าคุยด้วยแบบว่าพี่ดูแบบเหมือนแบบพี่ไม่อยากคุยกับหนูเปล่า <laughs>
พี่ไม่อยากคุยกับหนู ไม่พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้น แล้วพี่ดูน่ากลัวเหรอเนี่ย
เป็นคนที่ดูน่าเอ็นดูนะแต่ว่าไม่กล้าคุยด้วยไม่รู้อะพี่ดูแบบพี่ดูขรึมอะ
ดูขรึม
เออแต่ว่าเออได้คุยด้วยก็น่ารัก
มารู้จักพี่จะบอกแล้วพี่พูดมากขนาดไหน
ใช่ๆๆ
คนเจ้าชู้แต่ว่าคุณทีนก็มีสาวหลายคนแล้วอ่ะ
ก็มีสาวแล้วคนละ
ถ้าให้มีคนทีนมันจะได้หรอ
เห็นไหม เขามองพี่อย่างเงี้ย
ไม่น่าได้หรอกมั้ง
ไม่มีใครคุยด้วย <laughs> ไม่ต้อง รักกันมากเอ๊ะบทนี้มันยังไงนะ
อา ยังไม่ต้องรักกันมากก็ได้เอ๊ยเดี๋ยวนะ
ยังไม่ต้อง
ทำความรู้จักอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ชอบมากก็ได้แค่เปิดใจให้กันก็พอ <laughs> ไปดูด้วยดิ
<chuckles> อา
ดูเลยดีซีได้เลยเคยดูบ้างเรื่องเนี้ย
เคยดูค่ะชอบมาก
มึงไม่เป็นเหรอวะ
พี่ดูแล้ว
เวลาเจออะไรดีๆ
หนูก็ดูแล้ว
ก็คิดถึงหน้ากูขึ้นมา
เธอไม่เป็นหรอ <laughs> อันนี้เลยเธอไม่เป็นหรอเวลามีอะไรดีๆก็นึกถึงหน้าเราขึ้นมาอะ
ก็เป็นนะคะ
เกลือชมพูอร่อยมากเลยใช่เกลือชมพูของ
ฮะ ยังไม่ต้องอันนี้นี่ยังไม่ต้องชอบมากก็ได้แค่เปิดใจให้กันก็พอ
อาๆๆ Yeah
<laughs>
เอาอีโมจิน่ารักๆให้เขาสักอันหนึ่งเถอะ
จะได้ รู้ว่าพี่จริงๆเป็นยังไง
จริงๆเจ้าชู้มากกว่านี้เยอะเลยไม่ใช่
จริงๆจะพูดอะไรไอ้
<laughs>
เอาหงุดหงิดแล้วก็ฟักยูด้วย
โอ้โฮ
<laughs> เขาไม่รู้เลย
<laughs>
สองข้างเลย
แล้วต่อไปพอแบบพี่ลงคลิปนี้คนก็จะระแวงมันส่งอีโมจิอะไรมาวะ <laughs>
อันนี้ถ้าคนไม่รู้เขาดูไม่ออกอะเนี่ย <laughs> ชัวร์มากเลยอะ
คนเจ้าชู้
จีบสาวมันก็ต้องอย่างเงี้ยทุกคนเขาเรียกว่าใช้ความจริงใจ
ค่ะ
ใช่
แค่อีโมจิก็กินใจมากเลยอะ
ไป
สยองขวัญหนึ่งบรรทัดอาริกาโตยังไม่ต้องชอบมากก็ได้แต่เปิดใจให้กันก็พอจะได้รู้ว่าพี่จริงๆเป็นยังไง
ว่า
นานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่มีใครส่งโดเนทมาจีบ
<laughs>
ยินดี ยินดีเปิดใจให้ค่ะแต่ในใจไฮไฮก็สาวเยอะนะคะ
<chuckles>
เอาให้ไฮก็สาวเยอะเหรอไม่นะ
ใช่
ก็จะอบอุ่นกันสักนิดนะคะในใจ
<laughs> อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าเพิ่งดูมาก็ใช้ไปสิครับให้
ชูอยู่กับเจ้าชูอยู่นักกาแฟ
ให้ เป็นแบบนี้ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะในใจเราทั้งคู่น่าจะมีไอเดนเซียจังเหมือนกันนะคะเอาไอเดนแบ่งคนละครึ่งได้ค่ะ
<laughs> เอาไว้เล่นแบบกันคนละครึ่ง
เราจะได้มีของร่วมในใจกันและกันนะไอเดนจัง
ไฮเป็นแบบนี้ไหมครับเวลาเจออะไรดีๆจะนึกถึงคนที่ชอบเออแต่พี่ไม่ได้นึกถึงใครหรอก <laughs> พอดีเลยแต่พี่
ยังไงใครก็รัก
ใจร้าย
ไม่ได้นึกถึงใครหรอก
ใจร้าย
พอเราเข้าไปในใจเขาจะเย็นสบาย
ใจร้าย ใจร้ายที่สุดเลย
ไป
สิตุด
ว่า ありがとう。
ให้เป็นแบบนี้ไหมครับที่ว่าเจออะไรดีๆจะนึกถึงหน้าคนที่ชอบแต่พี่ไม่นึกถึงไฮไฮหรอก ต่อย เดี๋ยวนะอ่านอีกรอบ เดี๋ยวไปหาว่าเขาหาเรื่อง
คุณหาเรื่องให้จังทำไม
ใครเป็นแบบนี้ไหมคะเวลาถึงหน้าคนที่ชอบแต่พี่ไม่ได้นึกถึงไฮไฮหรอกนี่มันประกาศสงครามมันใช่ไหม ใครโดนประกาศสงครามคุณทีน ใช่เวลาให้เจอดีๆใครก็ไม่ได้นึกถึงคุณทีนหรอกนะ หยอกหยอกนะคะ
ดีมากค่ะไฮไฮ
ได้ยังไงก็ขอบคุณที่แวะมาแล้วก็ขอบคุณสำหรับโดเนทด้วยนะคะเยอะเหมือนกันเนี่ยขอนับจำนวน
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ให้แบ่งเนี่ย
ขอบคุณที่แวะมาด้วย
ง
งอ
ค่าแอร์ฮะ
อีหยังครับเนี่ย
อะไร
ขอบคุณนะก๊อปปี้เพื่อสาวๆ300วิคุณทีน
ไป เออสาวอะไรวิอะไรวะ
ช่วยกันมาคุณทีนแล้วคุณทีนมากดตัวในช่องเร็วมีคนอยากจะตีคุณทีนมากเลย
300 วิ ว่า ありがとう。
ไม่ได้ไม่ได้ไอเรนเป็นของพี่คนเดียวพี่ไม่ให้แบ่ง ไอเรน ไอเรนที่เธอบอกรักฉันเมื่อกี้เธอโกหกฉันเหรอเธอเลือกคุณทีนมากกว่าฉันงั้นเหรอ
ไม่นะ
ไอเรนออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ไฮไฮ
ไม่ได้ไอเรนเป็นของทุกคนไม่ใช่ของคุณทีน คุณทีนไม่มีสิทธิ์กินไอเรนไปหรอกนะ
ไม่ใช่ไลฟ์จีบสาวแล้วไม่ใช่คลิปจีบสาวแล้วเป็นประกาศสงครามอย่างสมบูรณ์แบบ
นี่เรามาคุยไรอะค่ะ
ช่องแชทเขาบอกอย่างนี้ต้อง300วิ
มองตาให้สิให้ไม่ใช่คนเจ้า เอาใจใส่ซื่อ
เอ๊ะแต่ 300 วิไปโดเนทมันก็ขึ้นนะเนี่ย
เธอฉันไม่ใช่
ให้หมดเลยครับ <laughs> ผมโดเนทอยู่ดี
ให้หมดเลยครับคุณทีนมาแล้วทุกคนถึงเวลา ขออนุญาตนะคะคุณทีนในเมื่อเราเปิดสงครามกันในช่องขออนุญาต
<laughs> เรีย
รักนะคะคุณทีน
คุณรู้สึกยังไง
รักนะคะ
รักนะคะ
เออคุณโดน 300 วิแล้ว
จะไม่ลืมคุณทีนเลย5 นาทีหลังจากนี้
รู้สึกยังไงบ้างคะโดนสาว300วิ
ไหนอ่ะมันไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลย
มันขึ้นที่แชทคนอื่นนะเขา
นี่สินะ พลังของการ
โหลโหล
เห็น
กด 300 วิให้กับ
โอ้นี่ไง
ใช่ใช่
Verify Account
เจ้าของหรือผู้ดูแลวิดีโอนี้ได้ระบุให้คุณอยู่ในระยะหมดเวลา
ทำไม
<laughs> ดีมากค่ะไฮไฮ
รักที่สุดนะที่รัก
ไอเซีย
ดีนะ
เปิดเหรอเปิดศึกเหรอ
พี่ไปแล้วอ่ะพี่โดน 300วิแล้วพี่จะสู้ใครเขาได้
เราไม่ได้รอพี่ต่อ คุณทีนด้วยแต่คุณทีนไปแล้ว
ทำอะไร
ไล่อาหารฉัน
ฉัน ไม่ได้หรอกนะ
การใช้ประแจทุกคนเราก็จะได้
ฉัน โดเนทอย่างเดียว <laughs> อย่างเดียว
บางอย่างสามารถทำอาหารให้ได้ อ๋อลาฟี่ไงทุบลาฟี่ลาฟี่เป็นอาหารที่ดี
คุณใช้เงินตราในทางที่ผิดอ่ะ
แถวนี้มีคน
ไม่
ต่อ
ปกติก็ไม่ได้เม้นอยู่แล้วทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ
มองตาให้สิให้ใจคือกัน พอเห็นฝ่ายใต้ตา
ของการใช้เงินในทาง
ปกติก็ไม่ได้เม้นอยู่
ใกล้ๆแล้ว
ที่ผิด
แล้วอ่ะ
จุดๆๆๆใช่ไหม
ว่า
ฮะ
ありがとう。
<laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉัน donate อย่างเดียว
<laughs>
นี่มันพลังแห่งเงินตรา
พลังแห่งเงินตรา
ถ้าเขาแบนมานี่ฮาเลยนะ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับ donate 100 บาทอีกครั้งด้วยนะคะ
donate ไม่ถือว่าเป็นการรบกวนนะครับ
ขอบคุณมากมากค่ะ
อ่า
เดี๋ยวสึกวาซาบิกลายเป็นมื้อสุดท้ายของฉัน
<laughs> พลังแห่งเงินตราก็เหรอน่าสนใจดีดี
แชท
<laughs> ตอนนี้โดนแกล้งรัวๆไม่โดนจีบแล้วสงสาร
พระเจ้าชู้
ตะกี้ล้อเล่นนะแกล้งๆพี่จองให้แล้วให้ห้ามไปจีบใครดีเอ้ย นี่เลย
อุ๊ย
<laughs> ฟุ๊บ ปิง
รักษาของ
แตงโมนะคะเปลี่ยนเรื่องให้
ว่า
อาริกาโต
เอ้ย
ทีหมูตะกี้รอเล่นนะทีหมูแอนไอเลนเซียนะคะที่ตะกี้รอเล่นนะแกล้งพี่จองให้แล้วให้ห้ามไปจีบใครดิอ๋อห้ามไปจีบใครดิเสียใจด้วยนะคุณทีน
<laughs>
แต่ไฮเพิ่งจีบไปทั่วแล้วล่ะ <laughs> ถ้าคุณทีนหยุดให้ไฮจีบคนอื่นได้คุณทีนก็ห้ามจีบคนอื่นเหมือนกันนะคะ
ว่า อาริกาโต
ซึ่งน่าจะเป็นไปไม่ได้
ซึ่งน่าจะเป็นไปไม่ได้
ตายแล้ว <laughs>
ตายแล้วเขารู้ทันเหรอเนี่ยเพื่อความเท่าเทียมสินะงั้นพี่ให้ 12คนไม่เกินดีนะ
ได้ไหม นานาชีเธอไปแล้วเหรอ
ว่าอาริกาโต
เพื่อความเท่าเทียมสินะพี่ให้ไฮ12 คนไม่เกินนี้นะ ขอบคุณสำหรับอีก100 บาทนะคะ
<laughs>
12 คนนี่พอไหมอ่ะ
12คนที่พอไหม
พอแหละคนเจ้าชู้
เป็นไรคนเจ้าชู้อย่างสมบูรณ์แบบ
ไลน์นี้กลายเป็นไลน์คนเจ้าชู้สินะท่านสินะ
<laughs> ไป
เอา
ปิดคลิปมีต่อท้ายไหมนี่เป็นของไอเลนเลย
ปิดคลิป รักให้ไฮเสมอนะคะ
เอา
<laughs>
แล้วก็อีโมจิอะ
ได้
ได้ฟักอยู่
ค่ะ อุ้ยอีกแล้ว
<laughs> สองข้างเลยรักให้เสมอนะคะ <laughs> เลือกให้หน่อย1 ถึง 9
จะรัก
เอา
นายนะ
9ค่ะ9
900เลยเหรอ
ได้แต่ก็
<laughs> เอาเหรอเอาใหม่เอาใหม่ เอาเป็น3ค่ะเรนชอบเลข3
3,000เลยเหรอ
โอ๊ย <laughs> อย่าแกล้งหนู เอา1ก็ได้อะ1 1 1
10,000เลยเหรอ <laughs> top donate เลยนะ10,000เนี่ย
หนูจะเอาอะไรดี เอาเป็น เอาเป็น9เหมือนเดิมยังจะดีกว่าค่ะ
ก็เอามารวมกันไงล่ะ3 9 1
อ่า เออ
ไปโอ้ยก็เยอะเหมือนกัน <laughs> 400ไป
ไป
พี่ไม่อยาก donate เยอะเดี๋ยวคนว่าพี่แบบพี่ทีนทำไม donate เยอะจังครับอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ปกติเห็น
ฉันโดน
TeenMu ต้อง100 บาทไม่ใช่หรอ
เอาอันนี้ปิดคลิปไง
นะ
ว่าอาริกาโต
ปิดคลิปให้หน่อยครับแล้วก็รักให้เสมอนะคะก็คุณที่มูกะไอเรนเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูในวันนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกด sub กดมันมีกี่ปุ่มนะ กดไลค์กด sub
ขอร้องล่ะ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามแจ้งเตือนที่จะเข้ามาด้วยนะคะอย่าลืมกด
ฝึกกันบ้างเถอะ
sub ช่อง SisiraHydrangea ด้วยนะคะแล้วก็ช่องคุณทีมุ irenzia
เย่
เย้
เย
ทำไมพี่ donate เยอะจังสิ้นเดือนพี่จะทานข้าวกับอะไรเนี่ย
่
<chuckles>
ไอเรน
ขา
นี่คือสิ้นเดือนแล้วยังไงล่ะ
เออเดี๋ยวตังค์ก็ออกเนาะ